สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ต้นเดือนกุมภานะคะ ชาวเมษก็มีโอกาส ได้ ช่วยเหลือผู้คนนะคะ หลายคนจะได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ ใครที่มีธุรกิจส่วนตัวหรือว่าทำงานประจำอยู่แล้ว ก็ถือว่าจะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับเรื่องของตกแต่ง ทั้งตกแต่งภายในงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ งานจัดสวนหรือคนที่มีอาชีพเกษตรกรรมนะคะ หรือท่านที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของตกแต่งบ้านนะคะ ตกแต่ง ของต่างๆให้สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพที่เหมาะมากนะคะ ก็คือใช้เรื่องของจินตนาการได้ดีนั่นเอง ชาวเมษส่วนใหญ่นะคะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ไม่เดือดร้อนอะไรนะคะ ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ ไม่ได้มี ปัญหาที่คุณจะเคลียร์ไม่ได้นะคะ ชาวเมษจะใช้สติปัญญาค่อยๆคิดค่อยๆเคลียร์ สามารถวางแผนได้นั่นเองนะคะทำให้การงานมีความลงตัวมากขึ้นนะคะ ใครที่มีลูกน้องบริวารนะคะ คุณก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกน้องมากขึ้นนะคะ งานเกี่ยวกับข้ามชาตินะคะ การทูต การเจรจาต่างๆ อันนี้ก็เหมาะนะคะ งานองค์กร การกุศลต่างๆ ก็จะมีเหตุให้คุณได้ช่วยเหลือมากมายนะคะ การเงินนะคะ ชาวเมษสัปดาห์นี้ถ้ารู้จักคนเยอะนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เงินเยอะ เช่นกัน อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อการทำงานนะคะ หรือว่าการดูแลบริวาร การใช้จ่ายเพื่อดูแลสุขภาพตัวเอง หรือว่าคนในครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวเมษต้องบริหารให้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของธาตุน้ำต่างๆนะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ บางคนอาจจะมีแมลงกัดต่อย หรือว่าแพ้เรื่องของน้ำเรื่องของอากาศนะคะ ความดันโลหิต หรือว่าอาการเรื้อรังนะคะ อักเสบ อันนี้ก็คือต้องพบแพทย์นะคะ พยายามรักษาให้ดีอย่าหักโหมงานมากเกินไป ชาวเมษต้องพักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเองให้เพียงพอนะคะ คนโสดนะคะ ถ้าพบรักนะคะ ช่วงนี้ก็เด่นกับต่างชาติต่างภาษา หรือคนที่มีอายุห่างกัน อายุน้อยกว่านี้ก็ถูกโฉลก ส่วนบางรายอาจจะแฮปปี้กับชีวิตโสดนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วถือว่ามีความร่มเย็นนะคะ เอาอกเอาใจกันดูแลกันมากขึ้นนะคะ มีความรักให้กัน อาจจะพากันทานอาหารนะคะ พากันเพิ่มน้ำหนักได้ในสัปดาห์นี้นะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ Karmic Kensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ